เอาละครับวันนี้เราจะมารีวิวแบบบ้านๆอีกรอบนะฮะ กับ Infinix Note 11S นะครับ พอดีว่า ต้องมาเมืองไทยนะฮะ แล้วก็ แล้วมีโปรโมชั่น 11 11 พอดีที่ Note 11 เขา มีโปรเหลืออยู่ เท่าไหร่นะ 5,200 มั้ง เป็นแพ็กเกจคู่ที่ซื้อ Note 11 1 เครื่อง แล้วก็จะแถม Smart Watch นะฮะ Smart Bracelet ฟรี จริงๆ มันไม่ฟรีหรอก มันก็บวกเพิ่มไป 200 แล้วแหละ ถ้าซื้ออันนี้ต่างหากมันจะ ไม่ถึง2จะลดลงไป 200 แต่ว่า 11 11 มีส่วนลด เพราะฉะนั้นลดไปอีก มันก็จะถูกกว่าซื้อเครื่องเปล่าๆ โอเค เอาละครับ แกะพลาสติกออกเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องพร้อมกันเลย อันนี้จะเป็นรุ่น Note 11S นะครับถ้าจำไม่ผิดสั่งสีเขียวมานะฮะ อันนี้เดี๋ยวดูฮาร์ดแวร์ก่อนนะ ฮาร์ดแวร์ก็ เป็น Memory 128 GB นะฮะ RAM 8 GB Processor เป็น Helio G96 นะครับ มี GPS Wi-Fi และ Bluetooth ไม่ support 5G นะครับ รุ่นนี้ยังเป็น 4G อยู่ เปิดกันดูเลย ทะแดง เปิดกล่องมานะครับ ก็จะเป็น มือถือเลยนะครับ หนึ่งเครื่อง ใส่ในซองพลาสติก นะฮะ ว้าว สีเขียวนะครับ สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูมือถือนะวางไว้ก่อน มีอะไรมาให้ นี่อะไรเนี่ย บาร์โค้ดชื่อรุ่น ว้าว มีคล้ายๆแบงค์1เหรียญนะฮะ1เหรียญดอลลาร์ ซึ่งไม่ใช่ดอลลาร์นะครับ อันนี้แค่เป็น X Club ที่เอาไว้จอยนะฮะ นี้เป็น pin นะครับ แล้วก็คู่มือต่างๆนะฮะ แล้วก็ด้านในก็จะมีซองพลาสติก เอ้ยไม่ใช่ เป็นเคสพลาสติกมาให้แล้ว 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีfast charge ให้นะครับของ Infinix ถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่าเป็น 33 วัตต์ใช่ไหม เดี๋ยวดู 33 วัตต์นะครับ มีfast charge แล้วก็มีสายชาร์จให้ จะไม่มีหูฟังให้นะฮะ ก็ ยังดีที่มี อะแดปเตอร์หู fast charge ให้นะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับ <coughs> ก็เรามาดูที่ตัวเครื่องกันเลยนะฮะ ก็ห่อพลาสติกมาอย่างดี นะครับ เป็นตัวเครื่องสีเขียว เดี๋ยวผมขอแกะพลาสติกก่อนแล้วกันนะครับ พอแกะออกมาแล้วนะครับ โอ้ เป็นที่น่าตกใจนะครับ เขาติดฟิล์มกันรอยมาให้แล้วนะฮะ ดีมากเลยนะครับ ก็จะมีรู 3.55 ให้เสียบหูฟังนะครับ มีลำโพงข้างล่างหนึ่ง และ ด้านบนอีกหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็กล้องนะครับ ด้านหลังข้างหลังดูพรีเมียมมากๆ เป็นให้สัมผัสแบบ ไม่ลื่นนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยนิ้วมือนี่กดเข้าไปปุ๊บไม่มีรอยนิ้วมือให้เกิดขึ้นนะครับ กล้องอย่างที่บอก 50 ล้านพิกเซลนะมีกล้อง tele กับ เอ๊ะ ใช่ไหม กล้อง wide screen กับ macro นะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็น แฟลชแล้วก็ กล้องวัดระยะนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะฮะ ทางด้านข้างเป็นปุ่มเปิดซึ่งสามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ แล้วก็ปุ่ม power เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ด้านซ้ายได้เป็นถาดใส่ซิมนะครับ ก็ด้านบน ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาใส่ซิมกันเพราะว่าผมซื้อ FinnMobile มานะครับ FinnMobile ก็เพิ่งจะมีโปรโมชั่น เมื่อเดือนที่แล้ว เดือนนี้แหละ ก็เพิ่งซื้อมาเป็น FinnMobile Ultra อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้ใครเลยนะครับ Infinix ก็ซื้อเอง FinnMobile ก็ซื้อเอง เพราะว่าผมต้องกลับไทยอยู่ประมาณเกือบ 2 เดือน ก็อยากจะหาอะไรที่มันแบบโอเคที่สุด อันนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่ แถม Smart Band ด้วยในวัน 11 นะฮะ ก็ FinnMobile 200 กว่าบาทครับ รวมภาษีก็ 313 บาท 31 สตางค์ต่อ 1 เดือนได้ 100 กิก เดี๋ยวผมจะรีวิวพร้อมกับมือถือไปเลยนะครับ เดี๋ยวขอไปใส่ซิมก่อนนะ นะครับ ตอนนี้เปิดเครื่องมาแล้วนะฮะเดี๋ยวจะใส่ซิมเข้าไป นี่จะเป็นการเปิดเครื่องครั้งแรกเลย เป็น XOS นะครับ <coughs> หลังจากใส่เคสแล้วก็ จับกระชับมือขึ้นนะฮะ มีความหนืดนิดนึง เราจะเลือกภาษาเลยนะครับ โอ้โห ภาษาอะไรเนี่ย เลือกภาษาไทยไว้ก่อนละกันนะครับ มีภาษาเยอะแยะมากมายนะฮะ support หลายภาษาก็เลือกภาษาไทยไปละกัน จริงๆ ผมใช้ภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทยบางทีงงๆ ก็ไม่เป็นไรใช้ภาษาไทย <coughs> เลือกภูมิภาคนะฮะ ภาษาไทยก็เลือกประเทศไทยนะฮะ ตอนนี้อยู่ประเทศไทย ยังไม่เชื่อมเครือข่ายนะฮะ ข้ามไปก่อนนะครับ คำแนะนำในการใช้งานนะฮะ กดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้ 8 วิเพื่อรีสตาร์ทเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ แบบติดตั้งตัวเครื่องไม่สามารถถอดได้โอเค มือถือรุ่นหลังๆ ก็จะไม่สามารถถอดแบตได้แล้วนะครับ เข้าร่วมโปรแกรมมีการจืดๆฉันยอมรับโอเค ก็เริ่มติดตั้งนะฮะ ใช้ตำแหน่งอนุญาตใช้สแกน blah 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 นะฮะ ก็เดี๋ยวผมไปตั้งรหัสเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมานะครับ ตอนนี้ทำการติดตั้งทั้ง สแกนหน้าตา ลายนิ้วมือ แล้วก็พินโค้ดเรียบร้อยนะครับ การเข้าสู่ระบบ ครั้งแรก ล็อกอินจาก Android 11 นะฮะ กลับไปยังหน้าก่อนหน้าก็เลื่อนซ้ายขวานะฮะ โอเค เปิดหน้าจอแบบล่าสุดก็สไวด์ขึ้นอันนี้จะคล้ายๆของ iPhone นะครับ กลับไปยังหน้าหลักให้ปัดขึ้นนะฮะ โอเค ก็คล้ายๆ iPhone เลย สลับแอปนะครับ เลื่อนลงขอบ ขอบด้านล่างใช่ไหม ส่วนสุดท้ายนะครับ เปิดใช้งานด้านเสียง มุมล่างซ้ายหรือล่างขวา โอเค ได้รับทราบ <coughs> เราก็จะมาเจอหน้าจอนี้โอ้โห ใหญ่บึ้มเลยฮะ อันนี้คือ flat rate 120 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ถ้าจำไม่ผิด สุดยอดมากฮะ เดี๋ยวผมขอไปสแกน PIN ให้เสร็จทีเดียวเลยแล้วกันก่อนนะครับ เพราะว่าซิมการ์ดยังไม่ activate เลยนะ เดี๋ยวมานะครับ
โอเคครับ นั่นก็เป็นการรีวิวInfinix Note 11S นะฮะ กับ FinnMobile Ultra Package จะบอกว่าหลังจากนั้นได้ใช้ FinnMobile ในเขตของ บางหว้า รู้สึกว่าสัญญาณไม่ค่อยดีเลย100 กิกที่เขาให้มา ก็ไม่ได้เร็วไปกว่า10กิกที่10 เมกที่มีเลย ก็เลยไปเปลี่ยนไปใช้ AIS แทน ก็จะบอกว่า AIS 10 เมกก็ใช้ได้ลื่นปืนละครับ นะฮะประมาณนี้ไว้มาติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ